สวัสดีเพื่อนๆน้องโก๊ะกำลังฝึกตีกลองอยู่นะ นี่น้องโก๊ะตีไม่ค่อยเป็นหรอก นี่อันนี้ hi-hat อันนี้ snare อันนี้ทอมหนึ่งอันนี้ทอมสองอันนี้ floor tom อันนี้กระเดื่อง อันนี้แฉหนึ่งแฉสองมาตีกันเลย
สวัสดีเพื่อนๆ พี่แอมกำลังวาดรูปวิวภูเขาในโน้ตบุ๊กอยู่นะ ที่พี่แอมอะใส่หูฟังพี่แอมไม่ได้ฟังเพลงนะ หนวกหูน้องโก๊ะตีกลอง ช่วงเนี้ยขยันซ้อมมากเลย นี่การวาดรูปในโน้ตบุ๊กก็เป็นการฝึกใช้เมาส์ไปในตัวด้วยนะเพื่อนๆ
โอ้โหพี่แอมวาดรูปอะไรครับ
วาดรูปวิวภูเขาอยู่ครับ
โอ้โห
น้องโก๊ะเลิกตีกลองแล้วเหรอ
เลิกแล้วครับเนี่ยตีจนเหงื่อแตกเลยเนี่ย
เหนื่อยไหมล่ะ
เหนื่อยมากเลยครับพี่แอมวาดเสร็จยังครับน้องโก๊ะจะวาดรูปด้วย
เสร็จแล้วครับ น้องโก๊ะวาดเลย น้องโก๊ะจะวาดรูปอะไรเหรอครับ
แล้วก็รู้
แล้วจะใส่ทำไมเนี่ยหูฟังเนี่ย สี่เหลี่ยมอีกแล้ว
พี่แอมทายให้ถูก
อะไรน่ะเก้าอี้
ไม่ใช่
คนมีแขน ตู้เย็นหรือเปล่าครับนะโก๊ะ
ไม่ถูกครับพี่แอม
ไมโครเวฟ
ไม่ใช่ดูยังไงเป็นไมโครเวฟเนี่ย
อะไรอ่ะกล่องพัสดุ
ไม่ใช่ พัสดุยังไงมีแขนมีขา
นี่มีหัวด้วย คนทรงผมชาวล็อก
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อีก
แค่ดูแค่นี้ก็
มนุษย์ต่างดาว
ไม่ใช่
มันคืออะไรอ่ะไม่รู้เหมือนเดิมเมื่อไหร่นะโก๊ะ
ยอมไหม
ยังไม่ยอม อะไรอ่ะคิดไม่ออกแล้วเนี่ย
ยอมไหม
ยังไม่ยอม มีแขนมีกลมๆมีอะไรยาวๆ แล้วก็วาดอะไรอ่ะเพื่อนๆดูสิ หุ่นยนต์ ใช่ไหมนางโก๊ะ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะขอรอดูตอนลงสีก่อนละกัน ขาสีดำแขนอุ๊ย
อุ๊ย ปืนสีดำ
ปืนต้องสีดำเหรอปืนสีดำ อ๋อพี่แอมรู้แล้วเพื่อนๆรู้กันหรือยัง อ๋อพี่แอมรู้แล้วครับนะโก๊ะ
ตอบเลยตอบเลย
สปิเกอร์แมนใช่ไหมครับ
ถูกแล้ว
เย้ตัวเนี้ย น้องโก๊ะเขาชอบดูมากเลย
นี่วาดเสร็จแล้วสวยไหม
สวยอยู่ครับน้องโก๊ะ
ขาไม่เท่ากัน
ขาไม่เท่ากัน
มีอีกครับมีอีกครับ
โอ้จะวาดอีกแล้วเหรอ
ใช่
ทำไมเส้นเป็นสีแดง
สีดำ
พี่ว่าต้องเป็นตัวละครในสกิบิดี้ที่น้องโก๊ะชอบดูแน่ๆเลย
ไม่ใช่รอบนี้ก็ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอรอบเนี้ย
ไม่ใช่
แล้วอะไรนี่ยาวๆอะไรเนี่ยน้องโก๊ะมันคือจานใส่เค้ก
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ มีสี่เหลี่ยม อะไรเนี่ย
สี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วย
มีอะไรอีก มันคือปืนกลับด้าน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อะไรเนี่ย <laughs> อ๋อไฟฉายขยายส่วน
ไม่ใช่
ก็เนี่ยลำแสงมันนั่นอะ
ไม่ใช่
อะไรเนี่ย หุ่นยนต์ที่เป็นซ่อม <laughs> โอ้ my god มีอะไรอีก เพื่อนๆรู้กันไหมเอ่ยพี่แอมไม่รู้เลยเนี่ย
ตรงปลาย
อ๋อพี่แอมรู้แล้วตอบเลยแมคโครใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
เย้ เราใส่รุ่นด้วยดีไหม
ใส่รุ่นด้วยพี่แอม ทำยังไงอ่ะ
นี่กดไปตรงตัว A ลูกศรกดไปตรงตัว A เห็นไหมเห็นตัว A ไหม นั่นแหละทีนี้ก็มาจิ้ม ตรงที่เราต้องการจะเขียนทีนี้หาตัว C
ขยายใหญ่ ยังไง
พอหาตัว C
ตัว C เจอแล้ว C
น้องโก้อย่าเพิ่ง ตัว C
ตัวหนังสือมันเป็นสีเหลือง
C C ใหญ่อะเดี๋ยวทำ C ใหญ่ C กด C
C
หาตัว A
A
T
T
โอเคนี่แคท เพื่อนๆการวาดรูปในคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็เป็นการฝึกใช้เมาส์ไปในตัวด้วยนะคะสามารถไปต่อยอดการทำงานในอนาคตได้อีกด้วยนะ
แล้วก็อยากวาดรูปแอนิเมชันซีรีส์ รถแมคโครกับรถดำต่อสู้กันเป็นหุ่นยนต์
โอ้โหฝึกเยอะๆนะคะน้องโก๊ะ
ครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องลาไปแล้วนะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย